เอาขาครับผมขาจะไคร้ผมปลูกเองครับผมในโรงงานผมครับขาโรงงานสั่งเบิ่มครับนี่ครับแกะออกต้องไปล่างก่อนนะครับมันจะมาใส่ตอนนี้เลยครับผมโอ้โห
โอ้
มีเสลียมนะครับเสลียมครับนี่ใบมะกรูดครับใบมะกรูดงามๆนะครับผม
เสียว
ลาบหมูอย่าลืมนะครับผมถอดใบมะกรูดด้วยครับผม โอ้โหเป็น สุดยอดครับผมฝันขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยครับผม
อ่ะสั่งเบิ่มเปิดรายการตรงนี้เลย
ครับผมอายัง
เปิดรายการเลย
สล่า พากิ๋นครับ
วันนี้ยังกิน
โอ้ลาบจิ้นหมูครับผม
ลาบชิ้นหมู
ลาบกับคั่วเนาะ
ลาบคั่ว
ช่วงนี้ไม่อยากกินดิบเลยนะมันกลัวครับกลัวลาบคั่วล่างจิ้นครับมือสะอาดครับผมล่างเครื่องในอย่างสะอาดก่อน
มีอย่างบองแนววันนี้เฮา
โอ้มีจิ้นก้อนหนึ่งครับผม ก้อนหนึ่งอันนี้บักแก้วครับบักแก้ว
จิ้น บะเกียว
ลวกใส่ครับผมอันนี้ไส้อ่อนมันครับ
ใส่อ่อนไล่เลยเนาะไล่
ผม ไล่ครับผมไล่อันนี้หนังครับหนังมันครับลาบหมูอย่าลืมหนังครับอันมันล้ำครับ
หนัง อัน
ลาบเหนือครับลาบเหนือ
ลาบเนื้อเนาะ
ครับผม
สองเบิ่มเฮาจะเริ่มต้นจะได้ก่อนมาเดี๋ยวนี้
เอาขาครับผมขาจะไคร้ผมปลูกเองครับผมในโรงงานผมครับนี่ทุกอย่างครับผม
คือว่าเดี๋ยวเขาจะต้มพวกเครื่องในเพื่อนกันเนาะ
ครับผม
จะได้ดับกลินมันด้วย
นี่จะไคร้ครับผมจะไคร้ครับผมผมปลูกเองครับเนี่ยเหรียญเราเอี้ยครับผม เหรียญบลายละมันตายหมด อันนี้ขาเดี๋ยวผมขุดก่อนนะครับผมไปเอาเสียงมันเนอะ
ไหนนี่กาคา
ขานี่ครับผมขา ขุดคำเดียวแล้วครับผมมันอยู่ตื้นครับ
ว้ามีมดกูยังแล้ววะฮะ
มีมดกุยางครับผมส่วนโรงงานสังเบิมนี่มันต้องกลัวครับมีกุยางครับมีแต่กินกุยางครับ น่า นี่ครับ
ไหนเหรอ
โรงงานสังเบิมครับนี่ครับแกออกต้องไปล่างก่อนนะครับมันจะมาใส่ตอนนี้เลยครับผมมาไปล่างก่อนครับผม
โอเค
ครับผม
พักหัวแต่ว่าคันนี้
ผักกับครับผมนี่มีหลายอย่างครับผมต้นหอมผักชีครับผมบะทั่วบะเขือ
มีอย่างพวกนี้
อันนี้ใบบกบกครับบกแก้ช้ำในครับแล้วก็
บ้านเฮาห้องอย่าง
ไอ้ จำมาได้ละอยู่กรุงเทพโดน อันนี้พับไผ่ครับพับไผ่บ้านเขาครับผม
เอาไป
เน็ตขนาดครับผมเน็ตนานเน็ตนานนี่ผมบอมเปอร์ครับผมบอมเปอร์ บอมเปอร์ครับผมบอมเปอร์ผักนอกผักนอกของห้องผักนอก
ข้างนอก
นี่ คนไทยเขาว่าไอ้
ใบบก
ใบบกบกเนี่ยบ้านห้องเขาผักนอกแก้ช้ำในครับผมเนี่ยผัก
แล้ว หอมป๊อปเปอร์เหรอ
ผมบอมเปอร์
ภาษาไทยอย่าง
ผักชีฝรั่ง เก็บลืมอันนี้มันธรรมดานี่มันอู้ยากกันเราภาษาเฮานี่เนาะเดี๋ยวผมเอาไปแช่น้ำล่างก่อนเนาะ
ตอนนี้ส่งเบิ่มย่างอย่างต่อไปเลยนี่
ตำพริกลาบครับผม
ตอนน้ำพริกลาบ
ครับผมนี่ใส่กระเทียมใส่ครับกระเทียม
กระเทียมใหญ่กะ
เทียมใหญ่ครับกระเทียมน้อยมันมีครับ
ปกติเขาจะใจกระเทียมน้อยเนาะ
เทียมน้อยเหมาะกว่าครับ
กระเทียมน้อยมันจะหอมกว่า
หอมกว่าครับผม
ก็น้ำพริกของเขาจะมีอย่างพองทั้งเบิ่ม
มี <coughs> ใส่กะปิหน่อยครับผมลืมกะปิเลยมีพริกแห้ง
กะปิพริกแห้ง
ครับผมอย่าลืมเด็ดขาดเลยคืออาหารเหนือเนี่ยต้องมีปลาแคนครับผม
ปลาแหลกปลาแควน
ปลาแหลกปลาแคนครับผม
แล้วก็ดีปีด้วยมันก็ถ้ามี
ดีปีด้วยครับผมครับผมถ้ามีครับผม
แล้วก็ใครอยากได้
น้ำพริกลาบ
น้ำพริกลาบสั่งเบิ่มได้
สั่งเบิ่มได้ครับผม
<laughs> ถุง10 บาท10 20 บาทว่ากันไป
10 บาท 20 บาทก็ว่าไปครับ อ๋อครับจะตำน้ำพริกลาบนะครับผมตอนนี้ครับ
ก็ อย่าลืมใส่อันอย่างก็ต้นหอม
ข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้
ครับผมโอ้ถ้ามีนี่ลืมไปลู
ใส่ไคร้
หากผักชีครับผมใส่เข้าไปครับผม
ข้าวผักชีลืมไม่ได้เลยหอมหอม
หอมครับผมเหมาะ เนี่ยจุ่มกะปิใส่น้อยหนึ่งครับผมพริกลาบครับผมจะหอมนัวครับนัวครับ นี่ข้างในครับผมโอ้โหสุดยอดครับผมข้างใน
ซอยมา กับแกมซะหน่อย
กับ จิ้มจิ้มจิ้มกับน้ำจิ้มกับน้ำพริกลาบสักหน่อยกันเนาะโอ้โหนี่นะครับใส่นี่ก็ได้นี่พริกลาบนี่เหมาะนี่ ซอยซอยซอยจิ้มกันเนาะ
<coughs> จิ้มหัวเราะซุกก่อนน่ะ
ซุกกันนี่
น่ะ
เน็ตขนาดนี้ นี่เขาใส่มันเหมาะนี่ นี่เขา
เดี๋ยวพอสังเกตพอเด้อ
คนกินไส้จ้างนะต้องกินน้ำกลางนี่เหมาะนี่
เดี๋ยวพอสาลาเด้อหั่นไปตัวเดียวปักมันไว้น่ะ
นั่น
นั่นนะ
นี่เขาตั้งข้างๆออกก่อนนะตั้งกลางไว้ที่หลังนี่
เนี่ย
นี่ดู ห่อนหน่อยหนึ่งเนอะมันยังหมุนตันเย็นเดียวเนาะ
ตึงมันเอาไว้กินกับเหล้าได้เนาะไส้นี่เนาะ
เนี่ยนี่
เข้าไปกินกับเขาใหญ่ก็
นี่เน็ตเนี่ยตัวเนี้ยเน็ตขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะจิ้มให้กินพอเนอะ อ้าวคอร์ตันบอดี้นี่ครับ นะครับผม
เอาเลย
เอาเนอะนี่น้ำพริกลาบผมนี่จิ้มดิ นี่ครับผม
เช็ค
โกโก้ครับโกโก้เอาละครับผมผมจะ เจียวกระเทียมกันเนาะ ฮ่าครับผมน้ำพริกลาบครับผมหอมขนาดครับผมเนี่ย
ได้กินก่อน
โอ้โหแตงคุณดังขนาดครับผมผมใส่แล้วครับผมจะโกนแล้วครับ
โอเคจริงๆ
เอาเหลือไปหน่อยหนึ่งเนอะ
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะเผ็ดเนาะ
เดี๋ยวเพชรไป
แม่มันเป็นขนาดนี้เนาะ
ครับผม เอาละครับปกติถ้าใจตะหลิวเนี่ยใจปลาเขาเนี่ยมันน้ำได้หูเลี่ยง
พริกหน่อยนะ
นี่เอาใส่ถุงนะแล้วก็
พริกหน่อยแค่
ใช้มือยำเลยครับ ผมนี่ครับ
มัน
เนาะ
นะครับ
ลาบ
พริกหน่อย
ผมมันทั่ว
นี่มันจะล้ำมันล้ำจะได้นี่ มันล้ำตรงไหนตรงน้ำพริกนี่กะ
ล้ำ มัน น้ำพริกอยู่ดีน้ำพริกอะครับผมคนเนี้ยตัวหน้าตาไปเลย
<laughs>
สลาปลากินแน่นอนอยู่แล้วครับผมนะครับ สุดยอดครับผม
หันปาก
ฝันขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยครับผม <laughs> เนาะครับ
ปากกันล้ำเลยวะ
ลาบหมูอย่าลืมนะครับผมถอดไปประกูดด้วยครับผมมัน
มัน
สุดยอด
อืม
การกินลาบหมูครับเอาละครับผมใส่แล้วครับ
โอ้โห มัน
น่ากลัวครับน่ากลัวครับโอ้โหครับน้ำธรรมดาครับ
เดี๋ยวมาได้แล้วมาได้แล้วมาได้แล้วมาต้องกลัวมาต้องกลัว
โอ้ย ครับมันแตกครับผมมาละ
กลัวกลัว
อะไรครับแตกน้ำมันมันห่อครับผมโอ้โหขนาดนั้นเลย
โอ
น่ากลัว้ครับตกใจครับผมเคยไปเฮ็ดเดียวเอ้ยตายเฮ็ดได้อ่ะ อ้าวเดี๋ยวผมจะใส่กระเทียมเจียวที่ผมเจียวไว้นะครับผมจะคั่ว
กลัวเนาะ
ลาบจิ้นครับผมไม่กล้ากินดิบตอนนี้เป็น โรคโควิดเนี่ยผมก็กลัวเนาะสัตว์ปลาเรานี่มันกินซุกๆไปครับผมป้องกันโควิดครับ
ไปเข้ากล้องให้ผม
ครับผมเดี๋ยวผมใส่เทียมเจียวครับ ใส่ครับ
อันนี้ผมว่าตื่นอะไรอันนี้กี้ตื่นเลย
ครับผม
ลุง
อืม
เอาละครับผมเอาลาบหมู
เลยกี้
ตะกี้
ใส่นะครับมันจะไหม้ครับผม
ตะกี้สะดุ้งกันเหรอ
ครับ
นี่โอ้หอมขนาดเลย
หอมครับผมหอมขนาดครับผมนี่ผมคั่วครับคั่วให้ซุปกินก่อนนะครับครับ ตักน้ำให้หน่อยครับแล้วครับ
เอาเนี่ย
น้ำซุปเขานะครับ นั่นแน่เน็ตนานเน็ตนานครับผมเน็ตนานครับผมเอาแล้วครับผม
เดี๋ยว
โอ้ พอครับนี่พักกับครับผมใส่อีเลยครับง่ายๆเนาะ
ฟังเหียนิดนัดขนาดได้
เอาละครับผมเรียกแล้วครับลาบหมูผมกับมานี่เนาะนี่เดี๋ยวโอ้โหสุดยอดครับเนี่ยผมตักกินพอกันเนาะเหมาะเหมาะเนาะ สุดยอดครับ
ยัง
กระเทียมครับผม
กระเทียม
กินแล้วโดมลูกร่มเลยครับตอนนี้ครับระวังให้ดีนะใครจะกินเห็นแบบผมนะลาบักกินครับผมเนี่ยครับไข่หอมเลยเข้าไปครับผม เนาะ
อันนี้เหรอบะคูดบะคูด
หนึ่งคนครับผมเนี่ยอย่าลืมครับผมเนาะ เน็ตนานครับเน็ตนาน สุดยอดครับผม ลาบักกินครับผม ใครสนใจน้ำพริกลาบหรือแคบควายครับผมแคบควายหากินยากนะครับผมสั่งมาจากลำปางครับผมใครสนใจน้ำพริกลาบหรือว่าแคบควายเนี่ยโทรมาหาสล่า พากิ๋นได้ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากอีนะทางเบิ่มเนาะ
ครับผมสวัสดีครับผม